ครับวันนี้มาดูพอร์ตของ TFEX หน่อยนะ ก็ ผ่านมาอีกวันหนึ่งอะวันศุกร์อะ TFEX ขึ้นอีกแล้วอะ กลายเป็นตอนเนี้ยมีเงินอยู่ประมาณ 10.2 ล้านแล้วนะ เวอร์จริงๆเลย จากมีอยู่ไม่กี่ล้านอะ จากตอนเริ่มต้นอะมีอยู่ประมาณ 2-3 ล้านอะแป๊บเดียวเป็น 10 ล้านนะ เห็นไหม บอกแล้ว กำลังจะคิดอยู่ว่า จะเอาถอนเงินออกมาซื้อเหรียญดีไหม เมื่อวานนั่งคิดอยู่นะ นั่งคิดเล่นมือถือไปนั่งคิดไป แต่สุดท้ายคิดว่าคงไม่ได้เอามาซื้อเหรียญแล้วนะ เพราะว่า ลงเหรียญไปเยอะแล้วไง เราไม่อยากใช้เงินเพิ่มแล้ว ก็เอาเท่าที่มี เหรียญก็คงใช้เท่าที่มีเดิมอยู่แล้วอะ่ะ คงไม่ได้เพิ่มเงินเข้าไปอีกแล้วอะ่ะ เอาเท่าที่มีก็พอเล่นแค่นั้นพอ มันจะกำไรเท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นแหละ ไม่ซีเรียส ก็สำหรับ TFEX อะก็กำไรอย่างเงี้ยแอดมินยังเก็บไว้ก่อนนะ เดี๋ยวค่อยคิดว่าจะทำอะไร ก็ดูแล้ววันนี้ไม่ได้มีการซื้อขายอะไรเยอะ เป็นไง อุ้งอิงเอฟเฟกความจริง TFEX อ่ะมันขึ้นไปเยอะกว่านี้อีกนะ มันขึ้นไป 910 อ่ะ อันนี้คือย่อมานะ <laughs> นี่ขนาดย่อมานะ ย่อมายังบวก 16 จุดอ่ะ คิดดู เวลามันบวกทีมันบวกไม่กี่วันอ่ะถึงเลยเห็นไหม จากลงมาเลยนานๆอ่ะ ลงมานานๆเรื่อยๆอ่ะ พอมันจะขึ้นทีเดียว3วัน 3วันนี่600-900เลยนะ จาก 800 มา 900นะแป๊บเดียวเห็นไหม เนี่ยแหละ ความรวยความจนเนี่ย มันบางทีมัน จะกำไรบทจะกำไรก็กำไรภายในไม่กี่นาทีอ่ะ ประมาทไม่ได้นะ ใครตัดสินใจช้าไปนิดเดียวจบเลย มันไม่มีให้ซื้อแล้วนะตอนนี้ ถามว่าสาเหตุอะไรที่ว่าหุ้นมันขึ้นมาขนาดนี้ ก็มันมีหลาย อย่างที่หนึ่งก็คือ มันจะมีกองทุนวายุภักษ์อ่ะจะเข้ามาซื้อหุ้น ซึ่งจะเริ่มวันเดือนตุลาคมนะ พอจะเข้าเดือนตุลาคมเนี่ยคนมันก็ตัดแห่กันซื้อก่อนดิ มันก็นักลงทุนก็ดักก่อนเนี่ยดักก่อนที่กองทุนนี้จะมาซื้อเพราะว่าเดี๋ยวมันจะขึ้นก่อน กลายเป็นต่างคนต่างแย่งซื้อมันสูงเลยเป็นไง <laughs> เรื่องที่สองคือการเมืองอ่ะมันเหมือนกับว่าพอรัฐบาลใหม่มาอุ้งอิงอ่ะมันเหมือนจะอัดฉีดนโยบายอะไรเงี้ยมันทำให้เศรษฐกิจมันดูดีนะ แล้วก็กำไรภาพรวมของ TFEX อ่ะของเซ็ต50อ่ะ ของตลาดหุ้นอ่ะมันเพิ่มขึ้นนะทั้งที่ก่อนหน้านี้มันลดลงมาประมาณ 2-3 ปีแล้วอ่ะ มันลดลงนะจาก 900,000 ล้านก็ 900,000 ลดลงมาเรื่อยๆอ่ะ แต่เหมือนปีนี้จะเป็นเหมือนถ้าดูค่าเฉลี่ยมันน่าจะประมาณแสนน่าจะเป็นล้านล้านนะกำไร1ล้านล้านอ่ะก่อนหน้านี้มัน 900,000 ล้านไงตอนนี้เหมือนจะเป็นล้านล้านนะต่อปีนะถ้าไตรมาส 4นะน่าจะถึงอ่ะผมว่าล้านล้านอ่ะมันเลยตัวเลขมันเหมือนจะกลับทิศแล้วไงเหมือนเศรษฐกิจอ่ะเหมือนกับว่ามันกำลังจากที่เป็นขาลงมา 2-3 ปีอ่ะมันจะกลับขึ้นมาใหม่แล้วไง เนี่ยแหละ ก็เลยต้องซื้อตรงนี้แหละเพราะว่าเดี๋ยวมันกลับขึ้นไปบางทีมันเป็นพัน 2,000 อะไรเงี้ย แล้วเราไม่ได้ประโยชน์ตรงนี้ไงแอดมินก็เลยซื้อไปก่อน400สัญญาเนี่ย430เนี่ย วัดใจไปเลย ก็มาบ่นให้ฟังนะไม่มีอะไร เนี่ยแหละไปละ ตัดคลิป